โอ้ย สวยจริงๆ ครับผม นี่ครับ เนื้อเลาะเล็งจากกระดูกพวกเรา หรือว่าเนื้อเลาะเล็งจากกระดูกสันหลังครับ หมูสดๆ พี่น้อง อ่ะ น้องจับให้ดูดิ เนื้อสวยๆ เลยครับ นี่ฮะ เนื้อแห้งๆ สวยๆ ครับ สวยมากครับเนี่ย วันนี้เนื้อพวกเรา แล้วก็สวยทุกวันครับ ไม่ใช่สวยแต่วันนี้ สวยมากๆ ครับผม เนื้อเลาะติดกับเนื้อเลาะออกจากกระดูกครับ นะฮะ ราคาประหยัดมากครับ ที่คณินทร์ฟู้ดโดย CP ครับผม มีที่เดียวครับ ราคาไม่ถึง 100 พี่น้อง เป็นเนื้อแดงครับ ใครไม่เชื่อต้องมาดูพี่น้องเนาะ อยากเห็นของจริงต้องมาที่คณินทร์ฟู้ดโดย CP ครับ หน้าปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์ครับ พิกัดที่เยื้องๆ กับโรงเรียนเทศบาล 3 ครับผม เป็นเนื้อแดงสวยๆ ครับ นี่ สวยกว่านี้ไม่มีแล้วครับ ถูกและสวยกว่านี้ไม่มีแล้ว มีร้านเราที่เดียวที่กล้าขายราคานี้ครับผม สวยมากๆ ครับ อ่ะ จับให้ดูหน่อยแล้ว จับให้ดูหน่อย นี่ครับ สวยจริงสวยจังนะฮะ สวยจริงสวยจัง สวยนะ พูดหน่อยครับ แม่ค้าพูดหน่อย สวยไหม
สวยค่ะ
สวยค่ะ แม่ค้าบอกว่าสวยค่ะ สวยมากๆ ครับนี่ฮะ โอ้ย สวยมากครับ ราคาไม่ถึง 100 ครับนะฮะ ราคาไม่ถึง 100 ถือว่าถูกสุดๆ ครับผม มีที่นี่ที่เดียวครับ ราคาไม่ถึง 100 ครับ อ่ะ สวัสดีครับ อ่ะ ต่อไปก็น้องโดนัทแล้วก็ทีมงานพวกเราครับ บรรจุเพื่อที่จะนำไปส่งลูกค้าครับผม นี่ บรรจุด้วยเครื่องอัตโนมือครับผม
อัตโนมือมัดยาง
อัตโนมือมัดยาง ดูถุงมือน้องครับ ดู นี่ความน่ารักน่าชัง ไม่ใช่น้องอุ๋งอิงนะครับ น้องโดนัท น้องอุ๋งอิงสาวน้อยบ้านแพงครับผม <laughs> เนื้อหมูสวยๆ ครับ พร้อมส่งลูกค้าครับ อันนี้เราจะจัดส่งที่สาขาศรีณรงค์ ส่งที่สายศรีณรงค์ สังขะ บัวเชดครับผม แล้วก็มีศีขอเพิ่มครับพรุ่งนี้ เนื้อหมู เนื้อแดงชิ้นเล็กของเรา หรือว่าเนื้อเลาะจากกระดูกสวยๆ ครับ ตาชั่งได้มาตรฐานครับ รับรองไม่มีขาด มีแต่เกินครับผม นะฮะ ตอนนี้น้องก็ขมักเขม้นในการแพ็คบรรจุถุงครับ มีงานให้ทำครับ ไม่ได้ต้องเล่นโทรศัพท์ครับผม ภาษาเกาหลีว่าอะไรเนี่ย เอาละ ลืมแล้วครับ ลืมแล้ว
ไม่ใช่ลืม ไม่อยากพูด เดี๋ยวผิด
เดี๋ยวผิดออกสื่อด้วยเนาะ อันเซนเซโย นี่ ตอนนี้ก็เร่งบรรจุหมู แล้วก็ต่อไปแล้วก็มีหมูบดบรรจุด้วยเนาะ นี่ฮะ หมูบดรอบรรจุครับ เป็นหมูบดสวยๆ ครับ หมูบด A บวกนะฮะ อันนี้ A บวกครับผม ลูกค้าสั่งออเดอร์มาครับ พร้อมเนื้อหมู ลุยๆ กันไปทีมงาน ทีมงานบรรจุครับ ไปตามสายพานครับ นู้นครับ สายพานบรรจุ สายพานหนีบไปทางนู้น อันนี้บรรจุแล้วก็สายพานหนีบไปทางนู้นครับ ให้กำลังใจพวกเรานะครับผม อยากได้หมูสวย หมูสด หมูที่ได้คุณภาพ หมูที่สะอาดปลอดภัยครับ มาที่คณินทร์ฟู้ดโดย CP ครับผม ตรงข้ามเยื้องๆ กับโรงเรียนเทศบาล 3 ครับ จังหวัดสุรินทร์ครับผม เนื้อหมูคุณภาพครับ เนื้อหมูเนื้อไก่นะฮะ ต้องการประเภทเนื้อ อย่าลืมแวะมาที่ร้านคณินทร์ฟู้ดโดย CP นะครับ สวัสดีครับ